วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาทำที่คล้องหน้ากากหรือ mask connector นะคะ Today I'm going to show you how to make a mask connector. Let's do it. อันนี้นะคะเราจะเริ่มจากโซ่ 35 นะคะ We will start with 35 chain. Alright, the next we will start with half double crochet at the third from the hook. เราจะเริ่มจากการพันเข็มหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็รวบในหลักที่ 3 ค่ะ 1 2 3 1 2 3 พันหนึ่งรอบนะคะ โอเค half double crochet เราจะทำแบบนี้นะคะ ไปจนสุดเลย We will do the half double crochet until the end. And the last hook, we will do 5 double crochet in the same hole. แล้วก็หลักสุดท้ายนะคะ เราจะทำเราจะเกี่ยวเข็มแล้วก็รวบนะคะ ในหลักสุดท้าย 5 รอบค่ะ And then we continue with half double crochet in the next stitch.
แล้วเราก็จะ เกี่ยวเข็มแล้วก็พัน เกี่ยวเข็ม <laughs> เกี่ยวเข็มหนึ่งรอบแล้วก็รวบแบบนี้นะคะ ในหลักถัดไป จนถึง หลักสุดท้ายของแถวเลยค่ะ We will do half double crochet until the end. And then we will do three half double crochet in the same hole at the end of the hook. แล้วเราก็จะทำ เกี่ยวเข็มหนึ่งรอบ ควักแล้วก็ รวบนะคะ 3 รอบด้วยกันในหลักสุดท้าย ในหลักเดียวกันเลยค่ะ Alright, and then we will slip stitch. ค่ะหลังจากที่เรา ทำ3รอบแล้วนะคะ เราก็จะทำการ รวบหลักเข้าด้วยกันค่ะ เป็นการปิดแถวนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ก็จะได้แบบนี้ We will have our crochet like this. Continue the next row. เราจะต่อแถวถัดไปนะคะ Begin with chain 2 แล้วก็เราก็จะเริ่มด้วยโซ่2ค่ะ 1 2 1 2 ค่ะ And then half double crochet in the same hole at the beginning. จากนั้นนะคะเราก็จะทำเกี่ยวเข็มพันเข็มหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ควัก ที่หลักแรกนะคะ หลักเดียวกันกับที่เรา รวบไปเมื่อกี้นะ And continue half double crochet until the end. แล้วเราก็ พันเข็มหนึ่งรอบ แล้วก็ควักหนึ่งครั้งนะคะ ทำไปเรื่อยๆ จนสุดแถวค่ะ And then here we will do two half double crochet in the same hole for 4 times. ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะทำการ พันเข็มหนึ่งรอบ ควักหนึ่งครั้งแล้วก็รวบเข็มนะคะ2รอบต่อ1หลักนะคะ โอเค Then we continue half double crochet until the end. จากนั้นนะคะเราก็จะทำแบบเดิมนะคะก็คือเกี่ยวเข็มหนึ่งครั้งควักหนึ่งรอบแล้วก็รวบเข็มนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนสุดแถวนะคะ โอเคค่ะพอมาถึงตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะจบแถวนะคะ เราจะเห็นว่ามันมีจะมีโซ่ 3 โซ่อยู่ตรงนี้ Before we end, we will see three hook here, and then we will make two half double crochet in each hook in the same hole. เราก็จะทำเกี่ยวเข็ม 1 ครั้งคว้าง 1 รอบนะคะ แล้วก็รวบเข็ม 2 ครั้งด้วยกันในแต่ละหลักนะคะ รวมทั้งหมด 3 หลักด้วยกันก่อนที่จะจบแถวค่ะ We will slip stitch. จากนั้นนะคะเราก็จะจบแถวด้วยการ รวบ 1 ครั้งนะคะ แบบนี้ This is almost at the end. อันนี้ก็ใกล้จะสุดแถวแล้วนะคะ Okay, I will end for this hook. โอเคค่ะ ก็จะจบแถวที่ตรงนี้นะคะ And then we will slip stitch. แล้วก็เราจะจบแถวด้วยการปิดตรงนี้นะคะ ไม่เกี่ยวค่ะ โอเค นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้เนาะ We will seal the bottom after this. จากนั้นนะคะเราก็จะทำการเย็บกระดุมเข้าไปค่ะ Here we have a button here and seal it. แล้วเราก็จะทำการเย็บกระดุมไปนะคะ Another one, we will take the yarn here. อีกอันนะคะเราก็จะเอาด้ายจากม้วนนะคะ Finish เสร็จแล้วนะคะ